สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ Theerapoj Neuro แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยานะครับ ก็มีอีกหนึ่งคำถามที่ หมอสมองมักจะโดนถามนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้ญาติและคนไข้ที่สนใจนะครับคำถามก็คือ เส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกเนี่ย ระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ย อันไหนแย่กว่ากันนะครับ อันนี้หมอต้องบอกว่า หมอพูด ในแบบว่าภาพรวมแล้วกันนะครับว่า ถ้าเกิดว่ามีคนไข้คนใดคนหนึ่งเนี่ย มีเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกก็ได้นะครับ ถ้าเกิดหมอฟังเมื่อไหร่เนี่ย หมอจะคิดว่าถ้าเป็นด้านนี้ มันจะต้องอาการหนักกว่านะครับแล้วเดี๋ยวหมอจะให้เหตุผลว่าเพราะอะไรนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า สำหรับผมเองนะครับแล้วก็คิดว่าหมอสมองหลายๆท่านเนี่ยก็คิดว่าเส้นในสมองตีบหรือแตกด้านซ้ายเนี่ยจะ คนไข้จะมีอาการที่หนักกว่าด้านขวานะครับ เหตุผลมีดังนี้นะครับหนึ่งก็คือ สมองด้านซ้ายเนี่ยเป็นสมองที่ มีการควบคุมเรื่องความ สามารถในเรื่องภาษานะครับ ในตำราจะบอกว่าคนไข้ที่ถนัด ด้านขวามีหลายเกือบหลายเปอร์เซ็นต์ 80-90% นะครับที่จะตำแหน่งสมองทางด้านควบคุมภาษาเนี่ยทางด้าน ความสามารถในการใช้ภาษาเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายนะครับและคนไข้ถนัดซ้ายอีกจำนวนมาก อาจจะครึ่งกว่าครึ่งนึงอะไรเนี่ยครับอยู่ก็มีความถนัดของภาษาอยู่ทางด้านซ้ายเหมือนกันนะครับแต่ในชีวิตจริงแล้วเนี่ย ตำรามันเขียนอย่างนั้นแต่ในชีวิตจริงอ่ะผมแทบจะบอกเลยว่าเกือบร้อยทั้งร้อยเลยนะครับคนไข้เนี่ย สมองทางด้านที่เกี่ยวกับเรื่องความสามารถทางภาษานะครับไม่ว่าจะเป็น ความเข้าใจทางภาษา การ นึกผลิตคำพูดออกมาให้ถูกต้องนะครับ การเรียกชื่อวัตถุต่างๆนะครับการโต้ตอบทางภาษาเนี่ย การตอบคำถามคำนามต่างๆเนี่ยความคล่องนะครับ ใช้สมองด้านซ้าย เกือบทุกคนเลยนะครับ อันนี้หมอไม่นับว่าอาการลิ้นแข็งนะครับ ลิ้นแข็งเนี่ยมันอยู่ในหมวดของการเปล่งเสียงซึ่งมันเลี้ยงโดยสมองทั้งสองข้างครับ อาการพูดไม่ชัดเนี่ยลิ้นแข็งเนี่ยมันเลี้ยงโดยสมองทั้งสองข้างถือว่ายุติธรรม ไม่มีใคร ข้างใดข้างหนึ่งถือว่า อาการหนักกว่าอีกข้างเพราะมันเลี้ยงอย่างละครึ่งทั้งซ้ายทั้งขวาใช่ไหมครับแต่ด้านเรื่องความสามารถของภาษาเนี่ย อย่างที่หมอบอกไปเนี่ย ถ้าพูดง่ายๆคือ คนพูดไม่ชัดก็จริงอ่ะ แต่ว่าพูดคล่องความคล่องของการพูดเนี่ย หรือความเข้าใจว่า คำถามที่คนพูดเนี่ยเราแปลงจากเสียงที่เป็น เออเออเออมาเป็นสวัสดีครับ เออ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 สวัสดีครับเนี่ยมันใช้สมอง ทางด้านซ้ายอย่างเดียวมันไม่ได้ใช้สมองทางด้านขวานะครับ เพราะฉะนั้น คนไข้ที่หลอดเลือดตีบหรือแตกทางด้านซ้ายเนี่ย หนึ่งก็คือเขาจะเสียเปรียบเรื่องเกี่ยวกับความสามารถทางภาษาซึ่งมันสำคัญมากๆสำหรับการสื่อสารของมนุษย์นะครับ อันที่สองก็คือว่า โดยมากเนี่ยคนไข้เนี่ย ที่ ตีบหรือแตกทางด้านซ้ายเนี่ย ก็จะมีอาการอ่อนแรงทางด้านขวาถูกไหมครับซึ่งคนส่วนใหญ่ เราเนี่ยเราก็ถนัดขวาเป็นหลัก เพราะฉะนั้นมันก็จะได้อ่อนแรง ข้างที่ถนัดไปด้วยนะครับ นอกจากความผิดปกติของสมองทางด้านซ้ายเนี่ยจะโดนเรื่องความสามารถทางภาษาการนึกภาษาความคล่องภาษาความเข้าใจภาษาแล้วเนี่ยยังอ่อนแรงข้างที่เป็นข้างถนัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจาก2ข้อความข้างบน2เหตุผลข้างบนเนี่ย ผมก็จะถือว่าถ้าใคร หลอดเลือดตีบหรือแตกทางด้านซ้ายเนี่ยถือว่า โชคร้ายกว่าคนไข้ที่หลอดเลือดในสมองตีบหรือแตกทางด้านขวานะครับแล้วการคำนวณคะแนนความเสียหายหรือ NIHSS score ที่เคยพูดไปตอนที่ให้ยาสลายลิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คะแนนพวกนี้หลอดเลือด ตีบหรือแตกทางด้านซ้ายอ่ะ หมอทั่วโลกก็จะให้คะแนนพวกนี้ เสียหายเยอะกว่าทางด้านขวาด้วยเพราะฉะนั้นหมอก็เลยสรุปว่า ถ้าหลอดเลือดในสมองตีบหรือแตกเนี่ย ทางด้านซ้ายเนี่ยถือว่าเป็นข้างที่แย่กว่าทางด้านขวานะครับก็ถือว่าอันนี้รู้ไว้แล้วกันนะครับแต่ว่าส่วนไอ้เรื่องว่าจะฟื้นตัวยังไงเนี่ยมันก็มีเทคนิคต่างๆก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่ใช่ว่าพูดไม่ได้ แล้วจะไม่หายนะครับ หรือว่าพอไม่เข้าใจภาษาเรียกชื่อบางอย่างไม่ถูกแล้วจะไม่หายเลยอันนี้ก็ไม่จริงนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเรื่องภาษาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสามารถใช่ไหมครับซึ่ง พอพูดถึงเรื่องความสามารถเนี่ยมันสามารถเรียนรู้ได้ก็เหมือนเด็กๆนะครับเรายังพูดไม่ได้เลยนะครับพอโตขึ้น2ขวบเริ่ม พูดเยอะขึ้นเป็นคำมากขึ้นใช่ไหมครับ มีการเรียนรู้ที่ซับซ้อนขึ้นซึ่งต้องใช้เวลานะครับในผู้ใหญ่ก็เหมือนกันสามารถเรียนรู้ใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าให้กำลังใจละกันถ้าใครที่มีความผิดปกติทางด้านซ้ายของสมองมีความปัญหาเรื่อง การสื่อสารเรื่องภาษาเนี่ยสามารถเทรนนิ่งนะครับได้นะครับ ก็ส่วนไอ้เทคนิคในการ training ต่างๆก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับขอบคุณครับ